มนุษย์ต้องการอะไรรู้ไหมเชียง
ครับ
มนุษย์เนี่ยอยากได้อะไรรู้ไหม
อยากได้อะไรครับ
มนุษย์อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่มี
อืม
สักวันหนึ่งเนี่ยไอ้พวกสิ่งของเนี่ยเมื่อก่อนผมก็อยากได้ พอวันหนึ่งผมมีปุ๊บ มันก็ไม่อยากละ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ จะมันใครจะถึงไม่ถึง มันเป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายแต่ ลึกซึ้งกับคำพูดนี้โคตรยากเลย
ครับ
พอเมื่อไหร่ก็ เมื่อนั้นอ่ะ
อืม
พอเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้นอ่ะ
ครับ
เรื่องจริงเลยนะโคตรแบบจริงในจริงเลยถ้าตกผลึกมันได้นะ
ครับ
พอเมื่อไหร่ก็ มีความสุขเมื่อนั้นแหละ สมมุติว่าเด็กๆเนี่ย ผม อยู่แบบปกติเหมือนคนทั่วไปอย่างเงี้ย
ครับ
หรือบ้านผมถ้าสมมติบ้านผมไม่มี บ้านถ้าบ้านผมไม่มีผม ก็จะมีภูมิต้านทาน
อืมใช่
แต่คือคุณเข้าใจไหมมันเจ็บกว่าที่แบบผมมีทุกอย่างแล้ววันหนึ่งผม
อืม
ไม่มีหาอะไรเลย
อืม
ผมยังเจ็บมากนะ แม่งไม่เหลือแบบคือเขาว่าไม่เหลือคือเข้าใจเขาว่ามันแบบล้มละลายไหม
อืม
คือคุณจะไม่เหลือ หาอะไรเลยอ่ะ
อืม
โอ้แล้วอันนี้ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ทำให้เจ็บและจำก็คือแบบ นั่นไปเรียนปุ๊บเจ้าของล็อกห้องมันล็อกห้อง แล้วหาแบบแม่ก็หาตังค์ไม่ได้เราหาไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ
เราก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยน้องแม่งมาอยู่ด้วยก็โดนล็อกห้อง คือ เหตุการณ์วันนั้นผมจำได้แค่ว่าแบบ แม่งต้องรู้สึกว่า มันต้องใช้ คือมันหนักขนาดว่า ต้องใช้ก็ใช้น้ำต้มแบบข้าวต้มกุ้ยอะไรอย่างเงี้ยกินกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาล็อกห้องจนมันแบบ
อืม
มันเจ็บตรงที่แบบ1,000 เดียวเอง
อืม
ทั้งครอบครัวก็หาจ่ายไม่ได้ในแบบ 2-3 วันนั้นนะ ทุกๆเหตุการณ์มันทำให้แบบ ไอ้เหี้ยจะไม่อยากจนแล้ว
อืม
เขาเรียกว่าอะไรวะมันเจ็บมันจนจนเจ็บ
อืม
จนมันฝัง จนแบบว่า
มันเป็นแรงผลักดัน
ทำงานเงินเดือน 13,000 มาประมาณ20 เดือนอ่ะแล้วคุณจะอดทนไหม20 เดือนอ่ะ
13,000 20 เดือน
13,000 20 เดือน มีลูกแล้วโหยังเหนื่อย
อืม
พอ 13,000 นี่มัน ผ่อนรถอีกอ่ะ คือผมเงินเดือนขึ้นไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ ผมขึ้นที่ 8,000 ผมขึ้นทีแบบเกือบ2 เท่าอย่างเงี้ย
ตั้งใจทำงาน
ก็มันรุ่นแรก เอกสารในเนี่ย ทำเกือบหมดอ่ะทุกแผนกอ่ะ
อ๋อ
ผมตั้งใจทำงานมาก
แล้ว
ผมกินข้าว10 นาทีผมเข้าทำงานต่อเลย
อืม
อย่าทำแบบนั้นนะลูกน้องตามคุณไม่ทัน
อืม
คุณขยันคุณขยันได้อย่าขยันโชว์ใคร คุณขยันของคุณคนเดียวไป
อืม
คนเรามันมี มันไม่เท่ากัน
ครับ
ขยันก็ขยันถ้าขยันขยันหมดเนี่ยโอเคมันดีแน่นอนแหละ
อืม
แต่อย่าไปขยันในเชิงกดดันคนอื่น
อืม
แต่พอวันที่มัน ไม่มีเงินกันอ่ะ
อืม
มันไม่มีเงินกัน เพื่อนเพื่อนก็ต้องไปทำงานประจำ
ครับ
เพื่อนก็ไม่ไหว
อืม
แล้วครั้นจะให้ผมกลับไปทำงานประจำ
อืม
มันก็กลับไปไม่ได้นะถ้าผมกลับไปนี่ผมบอก
อืม
ตอนนั้น มันถ้ารวมบ้านอะไรด้วยมันก็เป็นเกือบ10แล้วอ่ะ
อืม
ถ้าผมกลับไปผมว่าเมื่อไหร่ผมจะปลดหนี้ได้
อืม
ถ้าเพื่อนจะไปแล้วก็เลยเราก็มานั่งคุยกัน มานั่งดื่มกันปกตินี่แหละว่าเราจะเอาไงกันต่อ
ครับ
สุดท้ายก็แบบก็ให้เพื่อนอ่ะ เอาเงินคืนให้เราแล้วก็ไม่เป็นไร ก็เพื่อนก็ไปทำงานของเพื่อนเดี๋ยวเราทำเอ็มช็อปต่อ
อืม อืมคนเดียว
ใช่ตอนนั้นมันก็เลยเหลือคนเดียวพร้อมกับหนี้สินที่ถืออยู่แต่ตอนนั้นน่ะต้องขอบคุณเพราะว่ามันทำให้หาเงินเป็น
อืม อืม
วันหลังชนฝาแล้วมันวิ่งเข้าหางาน present เข้าหา ทุกคน นะ ผู้จัดการผู้หลักผู้ใหญ่เข้าหาหมด ทำหมดคุมเองหมด
ครับ
ทุกอย่าง สร้างลูกน้องเองอะไรเองมาตลอดเนี้ย
อืม แล้วตอนนั้นขาดทุนเพราะอะไรอะครับ มีงานแต่มันทำไมขาดทุน
บางงานก็ความไม่รู้ไงไม่เก่ง
อืม
บางครั้งไปจ้างผู้รับเหมาเราไม่ได้ดูไม่ได้คุม
ครับ
อย่างมีห้างที่วงสว่างอย่างเงี้ย
อืม
ไปจ้างเขา จ้างผู้รับเหมาเดินสายไฟ
ครับ
พอจ้างผู้รับเหมาเดินสายไฟแล้วก็เขาเดินมาผิดสเปค
อืม
มันต้องใช้ยี่ห้อหนึ่ง เขาไปใส่ยี่ห้อหนึ่ง
ครับ
owner เขาไม่รับ
ครับ
เราก็ไป complain ว่าเฮ้ย owner ไม่รับทำไมคุณถึงทำผิดสเปคเราคุยกันแล้ว
ครับ
เขาไม่พอใจ เขาดึงลงมา พังหมดเลย
เอาล่ะ
โครงฝ้าแม่งก็พังท่อที่ร้อยไว้ก็พัง มันไม่ใช่แค่มูลค่างานเราไม่เกิดนะ
ครับ
สิ่งที่แม่งเสียหายเราต้องรับผิดชอบซ้ำไปอีก แล้วตัวเราก็คือตัวเรา ถ้าเป็นปกติก็คงจะหนีไปแล้ว
อืมแต่เราไม่
แต่หนีมันก็เหมือนหนีไม่ได้อะมันไม่รู้สิเราต้องรับผิดชอบอะ
อืม อืมอืมอืมเข้าใจ
ก็ไปหามาจน หาคืนให้เขานั่นก็ขาดทุน
อืม
มันก็ต้องขาดทุนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ผู้รับเหมาหนีบ้างทำไม่ได้ตังค์ก็มี
อืม
เป็นเหมือนแบบไปรับงานต่อ
ครับ
แล้วแม่งก็บอกว่า พวกไอ้บริษัทไอ้พวกผู้รับเหมาพวกนั้นว่ากล้าเข้ามาก็มาเอาดิ ถามหญิงดิหอบลูกเล็กๆอ่ะไปกับหญิงอ่ะขับรถไปอ่ะแถวอยุธยาเพื่อจะไปเอาเงินอ่ะ
อืม
กล้าเข้ามาเอาก็มาเอาดิ เฮียนักเลงเลยอ่ะกูจะชีวิตกูไปเสี่ยงทำไมกูไม่เอาก็ได้ แล้วมันก็เอาลูกน้องเราไปหมดเลยนะ เราพาลูกน้องไป20-30
เหรอ
คนนะไปอยู่ไปทำเงี้ย มันก็ไปจ่ายลูกน้องมันก็แบบไปมันจ้างลูกน้องเราเองไปเข้าอยู่กับเขาเลยอย่างเงี้ย
เหรอ
เพราะเราจ่ายเงินลูกน้องช้าเราไม่มีตังค์ แบบ แล้วขับรถกลับมากับเมียกับลูกก็
เป็นไง
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
อันนั้นอายุเท่าไหร่ 25 26ปีเดียวเองอ่ะ
มีแต่บ่น ก็ประมาณปีที่2เราเปิดบริษัทอ่ะ
อืม
26มั้ง26 27อ่ะ วันที่ผมล้มหนักๆอ่ะ
อืม
แล้วผมแบบไม่มีเงินเลยอ่ะ
ครับ
ผมนั่งดื่มกับนั่งดื่มเบียร์กระป๋องกับพี่ตาลอยู่
อืม
ที่หน้าโรงงานแก หน้าโรงงานเก่า
อืม
แกบอกว่าเมธ เข้าใจแล้วคือมันคุยกันบ่อย
ครับ
แกยื่นเงินให้ผม 4,000 บาท
อืม
แกบอกกลับบ้านไปแล้วตื่นเช้าขับรถไปหาพี่เมย์ที่ อะไรนะศรีสะเกษหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เพื่อไปปรึกษาความรู้ด้านก่อสร้าง
อืม
แล้วผมก็ขับไป ผมก็ขับกลับมา ค่าน้ำมันค่าที่พัก
ครับ
แล้วไปแล้วก็นอนคืนนึงแล้วก็อีกเช้าก็กลับ ไม่เกินเดือนอ่ะผมก็มีงาน10 ล้าน10 16 ล้าน17 ล้านแรก ที่ลาดกระบัง
ครับ
เป็นบุญคุณที่แบบ มันใจอ่ะ
อืม
4,000 นั้นมีค่ามากนะ
อืมเพราะตอนนั้นไม่เหลือ
ไม่เหลือ ไม่มีตังค์เลย
อืม
ไม่มีเลย 4,000 ก็ไม่มี แต่จริงที่มันถอยไม่ได้เหรอ ลูกอะ
อืม
ยังไงลูกก็ต้องไม่อดอะ ภรรยานี่น้ำตาไหลบ่อยมากเลย เขาสงสารลูก
อืม
แต่เชื่อไหมถ้าผมไม่มีแฟนคนนี้นะผมมาไม่ถึงทุกวันนะ
อืม
จริงคือเราอะทำงานอย่างเดียว
ครับ
คือเขาทำให้เราโฟกัสที่งานได้แบบ คือเรื่องทุกอย่างที่มันเป็นหลังบ้านเนี่ย จะของจุกจิกของใช้น้ำหอมเรื่องลูกเรื่อง ทุกอย่างเอางี้ดีกว่า
อืม
นอกจากเรื่องงาน
ครับ
เขาจัดการให้หมดเลย
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงโดนแบบ ถาโถมทุกอย่างเลยเหรอ
โดนหนักจริงหนักจนซะแบบเอ้าทำไมธุรกิจนี้มันแบบเสือสิงห์กระทิงแรดวะอะไรเงี้ย
ใช่ ฟังแล้ว อืม
โดนตลอดเลย
อืม
ก็ผมก็เลยบอกว่าผมไม่รับงานต่อ ผมรับงานตรงอย่างเดียว ผมก็สร้างของผมมาผมสร้างมาเรื่อยๆผมสร้างแบบชัวร์แต่ ผมไม่บิดด้วยซ้ำ ผมก็บิดบ้างแต่ผมไม่อยากแข่งขันกับใครผมรู้สึกผมเป็นพ่อค้า
อืม อืม
ผมเป็นพ่อค้าผมอยากทำอ่ะผมก็ทำกับคนที่ผมไว้ใจว่าเขาจะจ่ายผม
ครับ
จะเอางานดีให้เขาเขาจ่ายผมก็เท่านั้นเอง
อืม
เขาก็สะสมมาลูกค้าคนเดียวก็เพียงพอแล้วถ้าเป็นลูกค้าที่ดีดีกว่าไปตีกว่าเมื่อก่อนมีลูกค้าเป็น10เนี่ยเสียไปสัก9ก็แย่
อืม อืม
ตอนนี้มีลูกค้าติดตัวผมไม่กี่คนเนี่ย
อ๋อ
แต่เป็นลูกค้าที่ดี
อืม
อย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันจะต้องร้อย
อืม
บางครั้งลูกน้องบอกกูทำเนี่ยเต็มที่แล้วทำนี้ได้วันละ สมมติทำอันนี้ได้วันละ20ชิ้นสมมตินะทำ20ชิ้นผมบอกเฮ้ยมันต้องได้สัก30-40นะ
ครับ
บอกไม่ได้หรอกครับผมลงไปทำเองเลย ได้30กว่าชิ้นแล้วผมก็บอกว่านี่ไงผมยังทำได้เลย
อืม
ลูกน้องสวนกลับมาเลยก็ผมทำไม่ได้ กูจะไปเสียเวลาทำให้ดูทำไมและอีกอย่างมันไม่ได้การบริหารไม่ได้จำเป็นจะต้องคาดหวังในสิ่งที่มันการบริหารคือทำให้
อืม
error มัน อยู่ในที่ที่คุณรับได้
อืม
คุณทำเองคุณอาจจะทำได้100ก็จริงก็คุณเป็นเจ้าของคุณเป็นผู้จัดการ
อืม อืม อืม
มันทำได้เท่าคุณมันก็เป็นเจ้าของ <laughs> มันก็ลดหลั่นกันไป90 80แต่อย่าให้มันต่ำไปต่ำไปมันก็ไร้คุณภาพ
อืม อืม
เอาเป็น error ที่มันรับได้
ครับ
แล้วค่อยๆพัฒนาเขาวันนี้เขาทำได้80วันหนึ่งสัก85เปอร์90เปอร์คือ ตำแหน่งเขาหรือ position ที่เขายืนก็จะขึ้นตามความสามารถที่เขาดูแลหรือบริหารมูลค่าเขา
อืม อืม
อย่าไปคาดหวังว่าคนนี้ต้องร้อยต้องร้อยต้องร้อยไม่มีทาง
อืม เป็น value ตัวเขาเอง
ใช่
อืม
อย่าไปคิดว่าใครแบบจะทำตามใจเราได้ทุกอย่างเพราะเรายังตามใจคนทุกคนไม่ได้เลย
อืม อืม
เรายังเป็นอย่างใจคนอื่นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนไม่มีทางจะเป็นอย่างใจเราแน่นอนก็แค่แบบมองโลกให้มันเป็นกลางแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นทุกคนดีเสมอ
อืม อืม อืม
มาถึงจุดนี้ได้ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนใช้ความเป็นเด็กให้เป็นประโยชน์เข้าหาคือความเป็นเด็กมันจะดีตรงไหนมันเข้าหาผู้ใหญ่ได้ทุกคน
อืม อืม
คุณเข้าไปโดยแบบความตั้งใจจริงอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบไม่ได้ซีโซเข้าไปเนี่ย
ครับ
ผู้ใหญ่ทุกคนจะสนับสนุนคุณแน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นในช่วงที่อายุยังเท่านี้เนี่ยยังไม่ถึง40เนี่ยคุณเข้าไปหาผู้ใหญ่หรือพี่ๆเถอะเนี่ยเขาจะสนับสนุนคุณทุกคนเลย
อืม
นั่นคือความได้เปรียบของความเป็นเด็กมากๆยิ่งสูงยิ่งต้องแบบก้มให้ต่ำจริงๆเชื่อผมเลยยิ่งสูงยิ่งก้มให้ต่ำแล้วคุณแบบคุณจะไปได้ไกลมาก
อืมอืม อืม